ความสุขมีความอบอุ่นก็ต้องคืนกำไรให้มีความมั่งคั่งด้วยเช่นกันค่ะ ธุรกิจนี้นะคะเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจเดียว ที่เมื่อคนประสบความสำเร็จ แล้วจะเต็มใจที่จะสามารถแชร์ประสบการณ์และแบ่งปันซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆนะคะ เวลาที่เราไปเจอกันในที่ประชุมอะไรก็แล้วแต่พอบอกว่าทำธุรกิจนี้อันนี้เหมือนกันเนี่ยเขาก็จะงุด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  คือจะกลัวถามกันว่าทำอย่างไรประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเดียวที่คนยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งต้องการแบ่งปันและแชร์นะคะ ในกลุ่มคนที่เรารักให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ท่านแต่วันนี้เราจะเจอหนุ่มหล่อทั้งสองท่านนะคะ ในคอร์สที่ทำให้พวกเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในทางลัดที่เร็วขึ้นนะคะ ในคอร์สของ 7 บริหาร 7 หลุมพรางทำไมหมอไม่เอาบอกว่าหลุมพรางไว้ตอนแรก เพราะเราต้องบริหารก่อนบริหารเป็นทุกคนก็จะตกหลุมพรางความมั่งคั่ง และเขาก็จะมั่งคั่งไปกับเราค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะในส่วนของตัวหมอเอง การที่หมอจะผลักดันหรือสนับสนุนหรือทำทุกวิถีทางที่จะไม่ว่าจะทางอ้อมหรือทางตรงให้พวกเราประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยคิดและก็ลงมือทำหาวิธีการอยู่ตลอดเวลานะคะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางที่หมอพยายามสร้างให้พวกเราเป็นเครื่องมือในการที่จะไปทำงาน ไปทำธุรกิจไปบอกต่อได้ง่ายขึ้น คุณหมอจอยเป็นใคร เชื่อถือได้ไหมมีตัวตนหรือเปล่า ประวัติเป็นอย่างไรนะคะ เพราะในธุรกิจนี้เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นธุรกิจที่ดีและเป็นธุรกิจที่ใครๆก็อยากจะเปิด แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เปิดธุรกิจขายตรงนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มือสะอาดหรือประวัติที่ดี หลายๆธุรกิจเหมือนกันค่ะ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยก่อนที่เราจะได้ชมอะไรที่สามารถเอาไปเป็นช่องทางในการทำธุรกิจได้ วันนี้หมอมี sample ให้ดูนะคะว่าพรุ่งนี้ช่องวันตอน 4 โมงถึง 4 โมงครึ่งท่านจะได้ดูฉบับเวอร์ชันเต็ม เชิญค่ะน้องตี ในวงการเนี่ยหมอเป็นเจ้าแม่ยาดีเซ็กจะกลับมาแข็งแรง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เข้าไปในอาบอบนวดไม่กลัวคนเข้าใจผิดเหรอฮะ
ไม่เคย present งานในอาบอบนวดมาก่อน คุณหมอครับ ผมพอทานแล้วเนี่ยผมไม่มีที่ลง
แล้วจะออกอากาศได้ไหม
จะถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม หมอก็จะตอบตัวเองว่าอ๋อเกิดมาเพื่อใช้กรรม โดนคุมถุงชน เขาจะต้องตบตีก่อน ที่จะมีอะไร ลูกต้องเห็นมากอดขาป๊าป๊าอย่าทำหม่าม้าอย่าตีหม่าม้า ถ้าจดทะเบียนสมรสแล้วอะเขาถือว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยา ต่างประเทศชอบสมุนไพรไทยมาก สิ่งที่อยากทำมากๆเลยคือทำให้วงการ SME สมุนไพรไทยให้เป็นที่ยอมรับ
คุณสมบัติของการเป็นคนรวยเป็นยังไง
ไม่มีสูตรตายตัว คุณต้องอดทนจนสำเร็จ อาณาจักรตรงนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ 18 ไร่เนี่ยซื้อด้วยเงินสดที่เก็บมา 20 ปี จุดที่มันมาถึงวันนี้คือกลัวความยากจน ขอบพระคุณนะคะน้องตีขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าหมอจะพูดอีกกี่ร้อยครั้ง อีกกี่เวที สิ่งที่หมอเคยพูดไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเรื่องของประวัติของหมอ จะพูดอีกกี่ร้อยครั้งก็เหมือนเดิม เพราะมันคือประวัติที่เป็นเรื่องจริง และมันไม่ได้ปั้นแต่งขึ้นมาฉะนั้นเวลาพูดแต่ละครั้งมันก็จะเหมือนเดิม และสิ่งที่ตกท้ายว่าที่มาเป็นวันนี้ได้เพราะกลัวความจน นั่นเป็นเรื่องจริงเช่นกันนะคะ คนเราถ้าเรามีความกลัวเหมือนเรากลัวผี เหมือนหมออย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าธี่หยดดีมาก ใจอยากดู 100% แต่ความกลัว 500% เงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ดูธี่หยดค่ะ เพราะเหตุผลเพราะความกลัวมันมากกว่าความอยากนะคะ เช่นกันค่ะ นี่คือออเดิร์ฟแรกนะคะ ที่หมอจะพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยเอาวิดีโอต่างๆ มันก็อันนี้คือพรุ่งนี้จะเป็นฉบับเต็มนะคะ แล้วหลังจากนั้นทางรายการเนี่ย Life Lesson เนี่ยเขาก็จะตัดเป็นช็อตๆๆนะคะ ให้แล้วก็ส่งมาให้พวกเรา พวกเราก็หมอก็สามารถให้ทางเนี้ยส่งให้ท่านส่งลิงก์ได้นะคะ และมีคนเขาเรียกอะไรเดีย มีคนในห้องนี้นะคะ เก่งและสวยและฉลาดนะคะ หมอให้ดูออเดิร์ฟนิดหนึ่ง พอดูเสร็จบอกว่าคุณหมอคะ แล้วหนูจะต้องขายตัวไหนเหรอคะ กินแล้วมันเซ็กแล้วมันแม่ตบมือให้ท่านนั้นเลยค่ะ เชิญค่ะ คุณแอนยืนขึ้นหน่อยนะคะ สมกับเป็นมือขายจริงๆ หนูต้องขายสินค้าตัวไหนเหรอคะ คุณหมอต้องออกตัวใหม่เหรอคะ บอกไม่ใช่ค่ะ จริงๆคือบีมูเน่ของผู้ชาย บีเวล่าของผู้หญิงค่ะ แต่ห้ามเอาไปขายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคนป่วยอ่ะเขาจะไม่รู้ว่าจริงๆมันใช้รักษาตับไตหัวใจม้ามปอด แต่จริงๆของแถมที่ได้สำหรับคนที่ไม่ป่วยนะคะ ได้กลับมาในเรื่องของสุขภาพท่านชายและสุขภาพท่านหญิง เพราะฉะนั้น หมอก็จะมีการสร้าง personal brand นะคะ ให้พวกเราได้ทำงานง่ายขึ้น เหมือนที่พวกเราเคยอยู่บ้านหลังเก่าที่เวลาไปไหนใครก็รู้จัก พวกเราก็ทำงานง่ายขึ้น ฉะนั้นหมอเองก็พยายามที่จะสนับสนุนนะคะให้ทุกท่านที่อยู่ในครอบครัวบีมอไลท์สำเร็จและณโอกาสนี้นะคะ หมอขอเปิดงานนะคะ 7 ผู้บริหาร 7 หลุมพรางนะคะณบัดนี้ค่ะ โอ้
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
แรงดังขอบคุณดรพีนันท์มงคลสุยเดชครับ
คุณหมอจอยค่ะ
โอ้โห
กราบขอบ